คุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านขนาดนี้ Forsaken อัปเดตใหม่มาแล้วนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวเข้าไปเล่นเลยดีกว่าโอ้โห beat โคตรโหดเลยครับลูกพี่เอ๋ยบอกว่าจะตอนแรกอัปเดตเจ็ดโมงแล้วก็เลื่อนแปดโมงแล้วก็เลื่อนมาเป็นแปดโมงสิบห้าและสุดท้ายจบที่แปดโมงครึ่งสุดยอดเลยผู้พัฒนาเกม Forsaken เอ้าอัปเดตแล้วแต่ไม่เห็นมีขึ้นอะไรบอกเลย What ปกติมันต้องมีขึ้นบอกดิว่าอัปเดตใหม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้นแป๊บนึงนะผมเดินสำรวจก่อนถ้านึกอะไรไม่ออกไปสำรวจห้องข้างล่างก่อนคนดูไปสำรวจห้องข้างล่างก่อนห้องข้างล่างนี่แหละตัวไฮไลท์เลยไหนดูหน่อยซิมีอะไรเพิ่มเข้ามาผมขอดูหน่อยที่บอกว่าจะมาวันนี้มันต้องมาแล้วหรือเปล่าฮาโลวีนนะวันดีจ้าไหนดูหน่อยอ้าวทำไมยังซื้อไม่ได้อ่ะอ้าวทำไมยังซื้อไม่ได้มันต้องกดซื้อได้แล้วดิ วัดหรือว่าเราต้องทำอะไรก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ต่อไป killer จะเป็นใครเอ่ยแป๊บนึงนะสรุปอัปเดตใหม่มันมีอะไรเพิ่มเข้ามาเนี่ยทำไมผมผมยังหาอะไรไม่เจอเลยอ๋อผมรู้แล้วผมว่าผมได้เซิร์ฟที่มันยังไม่รีแน่เลยออกแป๊บมันน่าจะไม่ได้รีเซิร์ฟแน่เลยผมว่านะเมื่อกี้เซิร์ฟเมื่อกี้ยังไม่ได้รีเซิร์ฟแน่นอนผมมั่นใจเดี๋ยวลองเข้าใหม่ดูลองเข้าใหม่ดูมาเซิร์ฟนี้น่าจะรีแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้เราน่าจะเจอเซิร์ฟเก่านะครับมันไม่ขึ้นอ่ะปกติถ้ามันอัปเดตแล้วมันก็ต้องขึ้นบอกสิว่าเอออะไรเอาเป็นว่าลงไปดูใหม่แล้วกันเนาะเอ้าก็ยังกดซื้อไม่ได้ผมเจอเซิร์ฟเก่าอีกแล้วเหรอ What โอเคออกเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งเฮ้ยอัปเดตแล้วทุกคนอัปเดตแล้วอัปเดตแล้วอันนี้อัปเดตจริงอันนี้อัปเดตจริงโอ้เจอเซิร์ฟที่มันรีสักทีมีอัปเดตคูณสองอีเวนต์ killer killer ใหม่มาเฮ้ย killer ใหม่มา Specter อ๋อแล้วก็มี map ใหม่มี emote ใหม่มี killer skin มีบาบาบาโอ้โหเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกันนะครับผมแล้วก็บรรยากาศเปลี่ยนด้วยแป๊บนึงรีบเข้าไปข้างล่างก่อนเข้าไปข้างล่างก่อนเฮ้ย killer ใหม่อย่าบอกนะว่า The Specter ใช่ไหม The Specter The Specter เล่นได้แล้วหรือเปล่าไหนรอดูหน่อยสิแป๊บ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 โอ้ยที่ไอ้คนซื้อได้แล้วเอาซื้อเลยแล้วกันซื้อเลยซื้อเลยโอ้ยมาแล้วเอาผมได้เป็นตัวนี้อ๋อมันไม่ใช่ The Specter คนดูแต่ว่ามันเป็น killer เออจะเรียกว่าไงดีแต่ว่าโอ้ความยากระดับสี่ดาวเลือดพันเจ็ดความเร็วนี่เร็วใช้ได้ stamina ปกติเลยอ๋ออันนี้คือตัวเมื่อเมื่อวานปะเออมันมันเหมือนน่าจะเป็นตัวเมื่อวานคนดูไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูก่อนละกันเนาะเอ้ยเฮ้ยจะได้เล่นแล้วตื่นเต้นอ่ะแล้วแล้วผมได้เป็น killer ปะไม่ได้เป็นด้วยกามและเออเจอเพื่อนเป็นโนริเออ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมฟาร์มก่อนอุ้ยหูแบบใหม่ map ใหม่ ว้าว map โคตรสวยเลยนี่มัน map อะไรวะเนี่ยเฮ้ยคู map เฉพาะของไอตัวละครใหม่เลยคนดูไอตัวพ่อค้าขาย skin มันคือ killer มันคือฆาตกรที่อ๋อเป็นตัวเมื่อวานโอเคผม get แล้วอย่างนี้นี่เองคือพวกเราโดนหลอกมาตลอดครับคุณผู้ชมทางบ้านมันไม่ใช่ The Specter แต่มันคือไอตัวละครพ่อค้าแวมไพร์ที่ขาย skin ให้เรานั่นแหละแต่ว่าเมื่อวานทางผู้พัฒนาเขาปิด skill เออปิดหน้าตาของตัวละครด้วยการเปลี่ยนเป็นแดงดำแล้วก็เอาตัวละครอื่นมาใส่แทนนะครับผมแล้วก็พลังของมันน่าจะโดนปิดหมดเลยก็เอาง่ายๆคือพวกเราโดนหลอกอาจจะไม่ใช่ Specter แต่ว่าเป็นตัวพ่อค้านี่เองว้าวอุ้ยแต่ map สวยมากดูดิ map ยังสวยอะว้าว map ยังสวยอะอะไรคือ map ยังสวย <laughs> แบบสวยเลยโอ้ไม่ใช่ map สวยจัดแล้วตอนนี้เอาไงดีผมว่าผมปั่นไฟก่อนนี่ว่าคนดู map มันสวยจริงสวยมากอะแบบโอ้โห ทำไมมันเท่ขนาดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลองปั่นไฟก่อนละกันนะคืออัปเดตครั้งนี้เหมือนจะมี map มาใหม่ที่สวยมากๆแล้วก็มีอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้คือที่ผมอยากรู้คือผมอยากลองเล่นตัวใหม่มากๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตานี้จะรีบปั่นไฟเยอะๆเลยละกันนะได้เวลาปั่นไฟอย่าง speedrun แล้วครับพี่น้องแล้ว map นี้โอ้โหมันสวยมากคนดู map โอ้โหธีมฮาโลวีนถึงแม้มันจะเออคริสต์มาสแล้วก็เหอะมันใกล้คริสต์มาสแล้วแต่ไม่เป็นไรฮาโลวีนก็ยังอยู่กับเราอยู่แล้วตอนนี้เอาไงดีมีเปียโนด้วยเนี่ยเปียโนของไอตัวของ killer ตัวใหม่อะคนดูโคตรเท่แล้วตอนนี้เอาไงดี killer ตัวใหม่แต่ผม sense ผมบอกว่าน่าจะอยู่แค่วันเดียวเพราะมันน่าจะเก่งเกินไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูแต่เป็นไปได้ผมก็อยากให้มันอยู่แบบทั้งวันเลยนะแบบอยู่ตลอดทั้งเกมไปเลยอะถ้ามันอยู่แบบตลอดกาลนะผมจะดีใจมากเพราะ Forsaken มันจะได้มี killer เยอะๆสักทีเพราะไอเกมนี้ killer มีอย่างน้อยเลยเมื่อไหร่มันจะมีสักสิบกว่าตัวอะไรเงี้ยแล้วคนเล่น killer เขาจะได้เล่นกันอิ่มๆอ่ะแบบเออเล่นอย่างสมใจอยากอ่ะเพราะทุกคนเขาก็เบื่อการเล่น killer ตัวเดิมๆแล้วถ้าตัวนี้มันอยู่ถาวรนะผมจะโคตร happy เลยไอตัวพ่อค้าสุดแสนน่าจะหล่อเหลาเนี่ยแล้วตอนนี้อ่ะอันนี้เครื่องปลอมแม่รอดูแต่ว่าใครที่นึกถึงร้านเติม Robux ราคาถูกผมขอแนะนำเลยร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux อ่าเครื่องปลอมซะด้วยขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองเนาะใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ก็รับไปเลยนะหัวออก้าสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนั่นเองแล้วก็ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับส่วนตอนนี้ผมขออนุญาตเดินเพ่นก่อนตอนนี้ไปไหนได้บ้างวะเนี่ย oh my god อัปเดตใหม่ครั้งนี้มีอะไรที่เจ๋งแจ๋วมากเลยนะครับเนี่ยคือ map สวยมาก map เนี้ยมันน่าจะมีเพิ่ม map มาสอง map ป้าหรือสามผมจำไม่ได้แต่ว่า map นี้เป็นอีก map หนึ่งแล้วที่ผมรู้สึกว่ามันสวยมากๆคนดูมันสวยสุดๆแล้วก็ปั่นไฟครบทุกเครื่องแล้วโอเครอผมเป็น killer ก่อนเถอะเดี๋ยวผมจะได้ไล่ฆ่าพวกคุณแน่ไปไหนอ่ะวันดีโนริสาลายจะเอายังไงเพื่อเอาผมกดบล็อกเลยเอาสวยเขาปาเอาปาปาไปแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น what is that แล้วก็โอ้ระเบิด delay ว้าวเดี๋ยวนี้โนรีมี skill ใหม่แล้วเหรอระเบิด delay แล้วก็โอ้พุ่งโคตรช้าเอออาฟูนายสบายดีไหมเพื่อนทำไมนายพุ่งช้าขนาดนั้นแล้วก็โอ้โหเหมือนเขาจะ super very อภิมหาปิงเลยนะครับเนี่ยแล้วเหลือเวลา ยี่สิบ วิผมว่าพวกเราได้จะรอดแล้วก็โอ้ยผมโดนลูกหลงไม่เป็นไรเกตเอานี่ไปเราให้ของพยาบาลนายเพื่อนนายเอาไปเลยนายจะเอาไหมไม่เอาจริงเหรอโอเคไม่เป็นไรนะผมเดินตามเขาเสิร์ฟให้ถึงที่เร็วเกตยูจิเกตนายเอาไปกล่องพยาบาลนายไม่เอาจริงๆเหรอเพื่อนเอาไปเถอะเผื่อนายได้ใช้อะผมโยนให้อ่ะ drop ไว้ข้างล่างเลยแล้วกันเขาลงมาเขาจะได้เก็บเลยแล้วตอนนี้เหลือเวลาแค่ห้าวิเร็วเพื่อนอัปเดตใหม่ทันทีนายต้องรอดนะเข้าใจไหมแล้วตอนนี้เหมือนเขาจะเออโดริโนริอาร์ฟูชักกระตุกดิ้นเป็นสาหร่ายเลยคุณดูอยู่ดีๆตัวก็ชักกระตุกอะโคตรเท่เว้ยแต่ map lobby มันเปลี่ยนได้แบบสุดจ้าบมากอะแบบโคตรจ้าบอะคุณดูแล้วผมได้เป็น killer แล้วได้เป็น killer แล้ว <laughs> เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตอนที่ผมเป็นก่อนเถอะรับรองสนุกแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าข้ามาแล้วสวัสดีพวกแก ได้เวลาไล่ป่าพวกแกแล้วเพราะฉันคือแวมไพร์เดียวดายไม่ใช่อันนี้น่าจะเบียวโอ้โห skill มันมีโคตรเยอะเลยคนดูสี่ skill เลยเหรอพี่ไอ้ห้า skill เอาผมโยนไปเลยอ๋อเนี่ยเป็น A D W S D D อ๋อมันคือท่านี้โอเคผมเข้าใจแล้วมันคือท่าที่พวกเราเจอเมื่อวานเนี่ยคนดูอ๋อมันไม่ใช่ The Specter แต่ว่าเป็นตัวละครตัวนี้จริงด้วยแล้วก็มี skill แปลงร่างเป็นค้างคาวอันนี้คืออะไรอ๋อพุ่งไปแล้วก็ระเบิดได้เลยใช่ไหมโอ้โหยังเท่โอ้โคตรเท่เท่มากว้าวอยากให้ตัวนี้มันอยู่ในเกมจริงอ่ะแบบแบบอยู่อยู่ไปทั่วนิรันดร์เลยได้ไหมโคตรเท่เอ้ยมันเท่ไปไหนวะเนี่ยแล้วตอนนี้ขออนุญาตเออ R คืออะไรเอา R คือตวัดเหรอหรือว่ายังไงไม่แน่ใจเหมือนกันเอาไว้ว่าผมตีเขาเลยแล้วกันขออนุญาตแปลงร่างเป็นค้างคาวเลยแล้วกันว่าฮ่าฮ่าแล้วทำอะไรต่อทำอะไรต่อไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอ๋อเรากระโดดกัดอย่างนี้ได้เฮ้ยอย่างเท่ว้าวโอ้โคตรโหดตัวบ้าอะไรมันขี้โกงจังเลยแล้วตอนนี้ขออนุญาตเออพุ่งเลยแล้วกันนะพุ่งแล้วก็ระเบิดใส่ปุ้มนี่โกโก้ครันไปแกจะไปไหนฉันคือแวมไพร์เองพ่อค้า skin วันนี้จะไม่ทนจะฆ่าพวกแกจริงจังแล้วแล้วก็นี่ไงดึงมาแล้วก็โยนใส่เลยจะเอายังไงเจ้าโหย skin เท่จัดอะคนดูไม่ใช่ skin แต่ตัวละครโคตรเท่อะเป็น killer แบบเป็น killer อยู่ไปชั่วนิรันดร์เลยได้ไหมผมโคตรชอบ skill ตัวเนี้ยเท่มากแล้วตอนนี้เอาไงดีอะผมพุ่งใส่เลยแล้วก็ตอนนี้ระเบิดตุ้มเรียบร้อยนี่ไง reverse กลับมาตัวโคตรเท่เฮ้ยมันจะเท่ไปไหนวะเนี่ยแล้วก็ขออนุญาตบินเลยแล้วกันนะแวกแก้แวกแวกบินยังไงวะบินไม่เป็นแต่ไม่เป็นไรผมพุ่งใส่เลยแล้วกันนะแกจะหนีไปไหนโอ้ยโดนทีติด slow โคตรนานเอ้ยตัวนี้ผมว่ามัน balance อยู่นะท่าน nerf อะไรอีกนิดนึงคือมันเป็น killer ที่อยู่ประจำใน Forsaken ได้เลยอะแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็แอบ โอ พี จริงคนดูแต่ว่าตอนนี้ขอล่าเขาก่อนเลยแล้วกันนะแกจะไปไหนเนี่ยดึงโดนแล้วอาจประวัติใส่เลยแล้วกันนะฉันจะฆ่าพวกแกแกไม่ซื้อ skin ฉันได้ยังไงฉันจะฆ่าพวกแกตายซะนี่ระเบิดใส่ reverse กลับมาส่วนตอนนี้เอายังไงต่อไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมตีไปหนึ่งทีแล้วก็ขออนุญาตเออกด R อ๋อมันระยะใกล้นี่หว่าไม่เป็นไรซ้ำเลยแล้วกันนะพวกแกทำไมไม่ซื้อ skin ฉันเข้าใจไหม skin ฮาโลวีนมีตั้งเยอะแยะเนี่ยอุ้ยกัดคอ อย่างเท่ดูเลือดที่คอแล้วก็กระชากหัวทิ้งเลยนะครับผมมันจะเถื่อไปไหนวะเนี่ยขออนุญาตบินเลยละกันแม่แห่อ๋อบินอย่างนี้อุ้ยบินอย่างเท่แล้วก็กระโดดลงว้าวว้าวจับได้แล้ว กระโดดกัดคอเลยคุณท้าโยนโคตรแรงโยนสี่สิบเลยเหรอพี่ทำไมมันจะโหดไปไหนวะเนี่ยอาโยนใส่เลยละกันเนี่ยดึงแกมาได้แล้วไอ้เจ้าเกสจงมากลายเป็นทาสของฉันละให้ฉันดูดเลือดแกซะเฮ้ยพุ่งใส่เลยอา reverse กลับมาระเบิดตูมไม่ไงโกโก้คันเข้าแค่สิบ damage แต่ไม่เป็นไรอาตบใส่เลยแล้วก็เอาเอ้ามัน damage แค่นี้เองเหรอทำไมมันเบาจังเอ้ยแต่โอ้เรียบร้อยฆ่าได้แล้วเชือดทิ้งเลยว้าวโคตรโหดเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเล่นโคตรมันอ่ะคุณผู้ชมทั้งบ้านแต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้ก็ขออนุญาตเออดึงแกเลยละกันนะเอาดึงไม่โดนอ่ะน่าแอมคุกเอาคุกเลยเพื่อนแกอยากคุกก็จัดให้เอาพุ่งใส่เลยละกันนะแล้วก็แกโดนระเบิดแน่ปุ่มอุ้ยไม่โดนนะครับผมไม่เป็นไรไม่โดนแต่ตอนนี้ฉันจะฆ่าแกให้ได้อ่ะเอ้ยกล้าดียังไงโดน Forsaken หลอกตึงๆเลย skill เขาปกปิดหมดเลยคนดูจากดำแดงกลายเป็น skill ของไอตัวเดคูล่าตัวนี้นี่เองโอเคไม่เป็นไรตอนนี้ก็ไล่ฆ่าเขาเลยแล้วกันแปลงร่างเป็นค้างคาวว้าแฮ่ว้าแฮ่ว้าแฮ่ว้าว โอ้ไม่โดนโอ้ไม่เป็นไรมานี่สิไอ้เจ้าเหล่า player Forsaken มาฉันจับแกได้แล้วเชือดทิ้งเลยแล้วก็ผมชนะแล้วอ่ะฮ่าฮ่าฮ่ากินเลือดพวกแกนี่มันช่างอร่อยจริงๆอ่ะตัวอะไรวะเนี่ยแม่มโคตรเท่ได้โปรดเดฟ Forsaken ตัวนี้อยู่กับเกมไปทั่วนิรันดร์เลยได้ไหมอะตัวโคตรเท่เลยอ่ะ โอ้ยฉันมาแล้วพวกแกแดคูล่าคนนี้จะดูดเลือดพวกแกให้หมดเลยคอยดูไหนดูหน่อยซิเหล่า survivor แห่ง Forsaken อยู่ไหนกันอะฮะฉันอุตส่าห์รอบนี้ลงสนามแล้วตูเอาจริงแล้วนี่ไงดึงมาเลยมานี่สิไม่ฉันเชื่อสักหน่อยแล้วแกจะเอายังไงจะไปไหนจ้าเจ้าซิกเซอร์ noob ซิกเซอร์ noob แกซิมซิกเซอร์ใช่ไหมล่ะฉันรู้ตัวแกดีมาขออนุญาตพุ่งใส่เลยแล้วกันนะเนี่ยวนรอบแล้วก็ระเบิดตู้มเป็นโกโก้คันไปซะแล้วก็ซ้ำแกสักทีเลยแล้วกันนะพวกแกจงติดสถานะเลือดออกตายกันให้หมดซ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยแล้วก็เออฟันเอออันนี้คือขวดแล้วก็ล่องหนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับผมแต่ว่าเออท่ามันก็เท่ดีแหละแต่ว่าอู้ท่าโซ่มันโคตรไกลเลยคนดูผมเพิ่งรู้อู้มันไกลมากมันจะไกลอะไรขนาดนั้นก็ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ขออนุญาตพุ่งเลยแล้วกันแหมหนาแหนระเบิดตู้มนี่ไงตายตายไปอีกหนึ่งแล้วก็ซ้ำเลยแล้วกันนะเอาแกเหยียบบ่อพิษอย่างนี้ก็เสร็จโจดีเอาบล็อกเลยเพื่อนไม่บล็อกจริงๆกันเหรองั้นขออนุญาตดูดเลือดแกหน่อยแล้วกันนะแล้วก็กัดเลยเนี่ยกัดไปรอบนึงแล้วก็กัดซ้ำอีกรอบแล้วก็ขออนุญาตดึงแกมาเรียบร้อยดึงโดนแล้วเฮ้ยมันดึงโดนสองคนด้วยคนดูเมื่อกี้เหมือนจะโดนสองคนหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่มันโดนคนเดียวโถเอ้ยคิดว่ามันจะ โอ พี มันไม่ได้ โอ พี ขนาดนั้นแต่ว่าถือว่ามันมันหนุกอะเล่นโคตรมันเลยคนดูแล้วตอนนี้อ่ะระเบิดตูมเป็นโกโก้คันไปซะแล้วแกก็เหยียบบ่อพิษซะด้วยเหยียบบ่อเลือดอย่างนี้แกนะนะหนีไม่รอดแล้วนะขออนุญาตข่วนเลยละกันนะแกจะหนีไปไหนฉันน่ะนะคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแห่งนี้ยังไงล่ะแกเตรียมตัวตายซะเถอะโอเคดึงกลับมาแล้วโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยเล่นอย่างมันคนดูแวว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 แอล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 เอาสวย skill บินยังใช้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ขออภัยแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ขออนุญาตเอาพุ่งใส่เลยแล้วกันอ่าโดนระเบิดตู้มนี่ไงเน้นๆเปิดสร้างอาณาเขตบ่อพิษเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตไล่ตีเลยแล้วกันนะแกจะไปไหนฉันจะฆ่าแกเองไอ้เจ้าเออหน่วยสวัสดจาก เอส ซี พี Foundation ใช่ไหมได้ฉันไม่กลัวแกหรอกนะแน่จริงแกก็เออ stun สิแกกดบล็อกสิถ้าแย่จริงอะบล็อกเลยบล็อกสิเพื่อนถ้าแกไม่บล็อกแล้วก็ฉันก็จะฆ่าแกอ่ะเรียบร้อยอ่ะผมกางอาณาเขตเลยแล้วกันนะระเบิดตุ้มอ้าวซวยไม่โดนไม่โดนได้ยังไงไม่เป็นไรอ่ะผมตีซ้ำเลยแล้วกันแล้วขออนุญาตแปลงร่างเป็นค้างคาวก่อนมาแล้วค้างคาวเออลงใส่หัวว้าวโอ้ยไม่โดน skill ค้างคาวแอบใช้ยากแต่ถ้าใช้โดนคือโคตรแรงเลยคนดูแล้วแกจะไปไหนแกคิดว่าแกจะหนีรอดกันเหรอแกไม่รอดหรอกนะมานี่ฉันจะฆ่าแกตายซะเอาซวยมันกด cancel ทันคนดูเอ้ย cancel ได้เหรอ cancel ได้กันเหรอแล้วก็โดนซะตูมนี่ไงล้อมรอบแล้วก็ติดพิษไปซะแกติดสถานะเลือดออกแล้วเลือดออกขั้นสามโคตรแรงแล้วก็เอาทำอะไรเพื่อนแกมั่วแล้วฉันไม่ได้จะตีแกแต่ตอนนี้ฉันเอาจริงแล้วเอาเหยียบบ่อแล้วเอากลับไปเหยียบอย่างนั้นมันก็เจ็บนะเพื่อนลาก่อนตายซะเถอะดูเลือดแกเลยละกันนะเรียบร้อย last man standing แล้วอยู่ไหนเอ่ยอยู่นั่นเองเหรอเพื่อนอ่ะเขา warp มาไปนู่นแล้วโอเคขออนุญาตบินเลยละกันนะแวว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 แว วแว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 วโอ้ยไม่โดนทำไม skill นี้มันแอบใช้ยากจังเมื่อกี้ยังใช้แม่นอยู่เลยขออนุญาตดึงเขากลับมาเลยละกันโอ้โหดึงไม่โดนคนดูไกลไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรพุ่งใส่เลยแล้วก็ตอนนี้ก็ระเบิดตุ้มโอ้โหโดนไหมเหมือนจะไม่โดนโอ้โหคนนี้ไหวพริบดีมากเฮ้ยทูทาคนนี้ไหวพริบดีจัดไม่เป็นไรผมก็จะไล่ล่าเขาต่อเลยละกันอ้าว moonwalk เหรอเพื่อนเสียใจด้วยฉันรู้แกทันนี่ตีซ้ำเลยละกันนะเฮ้ยรู้สึกว่า skill R ถ้าเออตีโดนรอบนึงแล้วเหมือนจะตัวละครเราจะตีแรงขึ้นนะครับผมอูตีแรงมากแล้วก็นี่ขออนุญาตดึงแกมาเลยละกันนะมานี่ซิฉันจะตบหน้าแกเอาให้แกหน้าดิ้นเลยคอยดูแล้วก็พุ่งตามแอบระเบิดตุ้มแป้งนี่ไงโดนเป็นสายแล้วก็ตายซะเถอะไอ้เจ้าถูทามลาก่อนบ๊ายบาย <laughs> เรื่องของพวกแกนี่มันช่างหอมหวานจริงๆเลยนะอร่อยสุดๆเลยบาโวบาโวไหนดูซิค่ำคืนนี้มันจะสนุกอีกสักนานได้แค่ไหนกันเชียวเอาละเรา survival ตอนแรกกะว่าจะเล่นแค่สองรอบแต่รู้สึกเริ่มติดใจตัวดีแล้วเล่นโคตรมันเลยคนดูขออนุญาตบินใส่แล้วก็ jump scare ว้าเอาสวยไม่โดนโถเอ้ยผมกะจังหวะผิดแต่ผมยังโดดไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรขออนุญาตตีแกเลยแล้วกันนะเนี่ยตีไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ดึงแกกลับบ้านจะไปไหนเออแกคิดว่าแกจะตีฉันพ้นได้อีกนานขนาดนั้นเลยใช่ไหมล่ะเอาพุ่งเลยแล้วกันนะโดนซะตู้มนี่ระเบิดไปหนึ่งทีแล้วแกก็ติดบ่อพิษอย่างนี้แกตายแน่ไม่ต้องห่วงเพื่อนแกยังไงก็ไม่รอดแล้วบล็อกสิเพื่อนนายจะไม่บล็อกจริงๆงั้นเหรอถ้าแกไม่บล็อกแล้วก็อ่านี่เอาตวัดไม่โดนไม่เป็นไรงั้นก็ไล่ล่าใหม่เลยแล้วกันนะขอตีแกสักทีหน่อยได้ไหมล่ะฉันจะฆ่าแกเองนี่ดึงมาโอ้ดึงไม่โดนรู้สึกว่าหน่วยสวัสดิ์คนนี้จะเก่งใช้ได้เลยแฮ่สมเกียรติแล้วที่แกนะนะส่งถูกส่งมาให้มาปราบฉันแต่แกคิดว่าแกจะปราบฉันได้จริงๆงั้นเหรอไม่มีทางหรอกนะระเบิดตู้เรียบร้อยโดนไปซะแล้วฉันก็จะซ้ำแกเอาซวยอ้อโดนต่อยเอ้ยไอหน่วยสวัสดิ์นี่แกจะทำให้ฉันรู้สึกโมโหเกินไปแล้วนะได้ก็ฉันก็จะฆ่าแกเองมานี่หน่อยสิเพื่อนขอตีแกหน่อยจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้ล่ะลาก่อนตายซะเถอะนี่ไงจับมาเชือดเลยแล้วแกก็อีกคนนะเชนเอลโลมาแล้วเอ้าวีพลาดเหรอเพื่อนงั้นกระโดดใส่เลยแล้วกันแววโอ้โหโดดมันสั้นมากเลยคนดูผมเริ่มใช้โดดไม่คล่องแล้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกะใหม่แล้วตอนนี้ก็พุ่งตามเลยแล้วกันแล้วก็ระเบิดตุ้มนี่ไงเอ้าซวยวีโรนิก้าเอ้าเธอมาทำอะไรเอ่ยขออนุญาตไล่ล่าเธอหน่อยได้ไหมจ้าแม่สาวทีวีน้อยเอ้ยเนียนดึงเลยจับมาได้แล้วอัตวัดไปสักทีแล้วกันนะโดนอีกสักทีก็ตายแล้วใช่ไหมล่ะขออนุญาตเออนี่ไงกัดเลยโอเคได้เวลาล่องหนแล้วคนดูปะวิ่งตรงยาวๆตอนนี้เหมือนคนอื่นเขาน่าจะไม่เห็นหรือเปล่าว่าผมอยู่ไหนกันเออน่าจะใช่แล้วคนดูคือมันล่องหนแบบไม่มีใครมองเห็นเลยเอ้ยมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยตัวใหม่นี้ถือว่าเก่งใช้ได้แล้วก็ขออนุญาตพุ่งตามเลยแล้วกันนะอา reverse กลับเอาปูมนี่ระเบิดเป็นโกโก้คันแล้วก็ได้สองเลยนี่ได้สองสยองขวัญแล้วแกเอาอะไรจะทำอะไรกันอ่ะเรียบร้อยยิงพลาดเหรอเพื่อนนี่ดึงมาแล้วก็ตบทิ้งเลยแล้วกันนะจงโดนจมไปอยู่ในบ่อของเลือดซะนี่ไงแกตายซะเถิดนี่ไงเลือดของแกฉันจะใช้เป็นบ่อเลือดอันต่อไปเองแล้วที่เหลือไปไหนแล้วอ่ะขออนุญาตบินขึ้นเลยแล้วกันนะบินขึ้นแกรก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 ไหนดูหน่อยซิอยู่ไหนกันเอาเจอแล้วกำลังรักษาอยู่เลยเหรอหวัดดีจ้ารักษาอยู่ใช่ไหมโอ้ยพุ่งผิดอีกแล้วมันเบี้ยวคนดูผมผมใช้ผิดไม่เป็นไรอาตีซ้ำเลยละกันถ้าแกจะไปไหนอะเอาขออนุญาตดึงกลับมาเอาซวยดึงวืดไม่เป็นไรงั้นก็พุ่งเลยละกันอ่าเรียบร้อยระเบิดตุ้มเอาแล้วโอ้โหไม่โดนด้วยคนดูอ่ะเขาลงมาแล้วแกจะหนีไปไหนเอ่ยเพื่อนไหมฉันฆ่าแกหน่อยสิอ่ะเรียบร้อยพลาดอย่างนั้นก็ขออนุญาตกัดล่องหนแล้วก็ตีซ้ำเลยละกันนะ คิดว่าจะดีพ้นจริงๆงั้นเหรอเอาวันดีทูไทม์อาจับนายเลยแล้วกันนะไหนๆก็เจอระหว่างทางแล้วขออนุญาตดูเลือดนายสักหน่อยเพื่อความอิ่มใจแล้วก็อีกคนหนึ่งอาอะไรเพื่อนพลาดเหรอถ้าพลาดอย่างนี้ก็ตายซะเถอะแล้วก็เหลือแค่แกแล้วเชเลสกี้แกจะไปไหนอ๋อพุ่งใส่แอนระเบิดตุ้มโอ้ไม่โดนด้วยเฮ้ยพวกแกนี่มันหลบเก่งเสียได้เลยนี่นะพอมีประสบการณ์แล้วก็เริ่มจุกเป็นแล้วนี่นะแต่คิดว่าจุกได้จะนานสักแค่ไหนเอากดผิด skill ขออนุญาตแปลงร่างเป็นค้างคาวก่อนเว้ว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 เอาสวยไม่โดนเอ้ยตีขออนุญาตตีหน่อยตีซ้ำไปทีนึงแล้วก็ดึงกลับมาเออดึงโดนแล้วโดนแน่ฉันจะลากคอแกแล้วก็ตีเอาสวยตีไม่โดนก็ขออนุญาตพุ่งใส่เลยแล้วกันนะลาก่อนบ๊ายบายเพื่อนยากตุ้มระเบิดใส่เลยอะไรกันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยอึดใช้ได้เลยนะไอ้เจ้าเชเลสกี้เอ๋ยอาบล็อกเลยเพื่อนอ่ะเรียบร้อยใช้ดาบตอนนั้นก็ say goodbye เพื่อนเตรียมตัวตายซะเถอะแกไม่รอดแล้วอ่าฮ่าเชือดเลยโอ้โหทุกคนตัวนี้บอกเลยว่าเป็น killer ที่เท่โคตรๆสำหรับผมน่าจะเรียกว่าเท่ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาแล้วไอ้เจ้าแดคูล่าตัวเนี้ย very good well played จัดเพราะฉะนั้นเราสามารถเล่นไอ้ตัวละครนี้ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแต่พรุ่งนี้เล่นได้ไหมอันนี้ผมไม่รู้แล้วเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า